นี่ครับผมผัดพริกให้หอมแล้วก็จะมีนี่นะครับผม น้ำพิเศษนะครับ <laughs> ผ่านรุ่นใหญ่เขารู้กันนะครับว่ามันคือน้ำอะไรนะครับสักเป๊กก็ดีนะครับ <laughs> นี่ครับ ใส่ไปตอนผัดพริกเลยนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพนี้นะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้นี่เลยครับผมเข้าเรื่องกันเลย <laughs> ผัดเผ็ดงูนะครับผมงูตัวนี้นี่ได้มาตั้งแต่ นู้นนะครับที่ไปดักหนูนะครับแต่ทำกินไปมั่งนะครับอันนี้ก็เหลือประมาณ น้อยนึง <laughs> เดี๋ยวจะผัดตอนเช้านะครับผม นี่นะครับจะเป็นงูเห่านะครับอันนี้ก็ ตัดกินไปมั่งแล้วครับผม ตัวเดียวนะครับเนี่ยจะตัดไปทอดนึงนะครับ ตัดไปผัดกินกันตอนนู้น อันนี้ก็เหลือครับแล้ว แช่ตู้เย็นอยู่อันนี้เดี๋ยวผมจะผัดเผ็ดตอนเช้าเลยนะครับผม เดี๋ยวมาลุยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสับกันนะครับผม อันนี้คือเราต้องสับให้ละเอียดนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปทอดนะครับผม ไม่ได้เอากระดูกออกนะวันนี้สับเลยนะครับ ผมไม่มีเวลาดึงออกนะครับผม <laughs> เดี๋ยวสับเลยครับ มันอาจจะแข็งเนี่ยนะครับ เราพยายามสับให้มันละเอียดนะครับ นี่ครับสับแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไป ทอดนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใน ครัวเลยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับผมบรรยากาศหลังบ้านผมนะครับอันนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็ตีนานะครับมีนกเดินมากินหอยกินอะไรนะครับ นี่ อากาศโคตรเย็นเลยครับในหลังบ้าน ไปครับลุยครับเราอะ คั่วนะครับผม คั่วเครื่องเทศแบบว่าหอมนะครับแล้วก็เอามาตำให้ป่นนะครับ กระเทียมนะครับใส่ลงไป ข้างในเขานะครับ จะแห้ง นี่ครับเทน้ำมันลงไปหน่อยนะครับ ตามด้วยพริกแห้งครับใส่ลงไป นี่ครับเวลาผมไปตำพริกนะเวลาผมที่ผมปรุงผมจะไม่ใส่อะไรมากมายนะครับคือว่านี่ครับ นี่ฮะหัวใจหลักของผมนี่คือเกลือนะครับผมก็ใส่ลงไปนะครับ นี่ฮะ พริกนี่มันมีรสชาติอยู่แล้วนะเพราะว่าผมใส่เกลือไปนะครับเนี่ยเกลือในตำนานครับเนี่ย นี่ครับยังไม่หมดเลยครับเนี่ย <laughs> นี่ซื้อมาจากมหาชัยเลยครับเนี่ย อันนี้ก็คือว่าผมจะทอดเนื้องูนะครับผมก็ทอดให้เขาสุกเลยครับไม่ ต้องอะไรก็ทอดแบบให้สุกให้เหลืองให้หอมเลยครับ เพื่อว่ากระดูกที่ผมไม่ได้เอาออกมันจะ ผุง่ายๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ้ามันยังไม่นานผมจะเอามาสับอีกทีนะครับผมอันนี้มันไม่ใช่น้ำมันใหม่นะครับผมมันเป็นน้ำมันเก่านะครับน้ำมันที่ผมว่าผมเอาทอดหนูไว้นะครับ <laughs> นี่ทอดหนูไปครั้งเดียวเองครับแล้วก็ เอาเก็บไว้แล้วก็นี่เอามาทอด หนูอีกรอบแล้วก็ทิ้งครับผมอันนี้ก็หลังจากที่ทอดแล้วนะครับผมจริงๆผมจะทอดให้เหลืองกว่านี้ครับพอดีผมไม่มีเวลาครับผม <laughs> รีบไปทำงานครับรอไม่ได้แล้วต้องเอามา สับก่อนนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวก็โอเคแล้วครับเนี่ยมันก็จะได้ลักษณะนี้นะออกน้ำมันออกนะครับแล้วก็เอาไปสับอีกทีนะครับผม ถ้าเราสับละเอียดแล้วก็ไม่ต้องไปสับนะครับอันนี้ผมต้องสับมาไม่ละเอียดเลยครับ สับหน้าบ้านมาตะกี้นะครับ รับรองอร่อยครับผมสูตรเนี้ย มันก็ทำได้หลายแบบนะครับทำแบบสับสดๆแล้วก็ผัดเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ ชอบนะครับหรือว่าเอาไปย่างย่างก็อร่อยครับมันก็อร่อยไปอีกแบบนึงครับ เตรียมผัดเลยครับผม เดี๋ยวนี่ไป สับก่อนนะครับเนี่ย จริงๆมันต้องทอดให้แบบนี้ครับเหลืองๆไม่ไหม้อย่างนี้ครับเนี่ยมันต้องแบบอย่างนี้ครับถึงจะอร่อยนะครับ แต่ผมไม่มีเวลานะครับนี่นะครับผมสับให้ละเอียดเลยนะครับสับอีกรอบนะครับผมเนี่ย ที่ว่าทอดมาเมื่อกี้แล้วก็เอามาสับนะครับ นี่ฮะ นี่ครับดูขั้นตอนผมทำครับเนี่ย มันก็ยังไม่ละเอียดมากมายครับ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เอากระดูกออกแล้วอีกอย่างคือว่าทอดไม่กรอบมากครับเพราะว่า ไม่มีเวลาครับผม ติดไฟก่อนเลยครับผม อุ้ย ใส่ลงไปนะครับผมผัดพริกนะครับ นี่นะพริกใส่ไว้นะครับผม ก็อันนี้พริกที่ผมตำนี่ก็สูตรเดียวกับผัดหนูนาเลยครับผม <laughs> ปลานะครับ ลงไป นี่ครับผมผัดพริกให้หอมแล้วก็จะมีนี่นะครับผม น้ำวิเศษนะครับ <laughs> ผ่านรุ่นใหญ่เขารู้กันนะครับว่ามันคือน้ำอะไรนะครับสักเป๊กก็ดีนะครับ <laughs> นี่ครับ ใส่ไปตอนผัดพริกเลยนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพนี้นะครับผม กลิ่นนี่แบบว่า ไม่น่าไปทำงานแล้วครับหน้าแบบว่านั่งอยู่บ้านอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็ใส่เนื้องูนะครับเนี่ยที่ผมสับไปครับสับให้ละเอียดเลยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ เร่งแก๊สหน่อยครับผม ก็ผัดคนๆไปนะครับแล้วก็ปรุงรส ไม่มีหน่อไม้ดองแล้วมีหน่อไม้ดองตัดสักหน่อยนะโหน่าจะเด็ดนะครับเนี่ย ผัดเผ็ดงูเห่านะครับผมกับพรานไนท์คนเดินป่านะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวผัดไปกินโรงงานกันนะครับ ให้เพื่อนๆกินกัน <laughs> จ้า ซื้อนาฬิกาใหม่เหรอ เหรอ นี่นะครับผม ใส่ วิสกี้เข้าไปนี่แบบว่าบอกเลย ชวนไม่ให้ผมไปทำงานแล้วครับเนี่ย <laughs> กลิ่นนี่หอมมากเลยครับเนี่ย รสดีนะผมใส่ไปครับ เนี่ยประมาณช้อนชาครึ่งนะครับกะกะเอาแล้วครับ ยังไงก็ขาดไม่ได้ครับผมผงชูรสนะครับ1ช้อนชาครับใส่ไปครับ นี่ฮะ ไม่ต้องไปกระแดะนะว่าโอ้โหใส่ผงชูรสของป่ายังไงก็ต้องใส่ครับผมถ้าไม่ใส่บอกเลย <laughs> ไม่ได้เรื่องครับ แล้วก็น้ำปลาครับ นี่ใส่ไปหน่อยนะครับ จากนั้นก็เป็นกระเพรานะครับ ลง นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ กับความอร่อย มันทำได้หลายอย่างนะงูเห่าจะทำสดจะเอาไม่เอาหนังออกเอาหนังออกโอ้โห งูเห่านี่ก็ เกือบ20-30 เมนูเหมือนกันครับเนี่ย จะทำมากินนะ นี่ครับผม นี่ครับผมผัดเผ็ดงูเห่านะครับนี่ สีสันหน้าตานะครับพริกไม่แดงแกงไม่อร่อยครับเนี่ยแข้งแก๊กครับผมเนี่ย ดูครับ ก็ลำลากันเลยนะครับสำหรับผัดเผ็ดงูเห่า <laughs> เดี๋ยวลองรีบกินข้าวแล้วเนี่ยก็ไปทำงานครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผม วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ